สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ เจปีนี้ทานปลาร้าไม่ได้แต่เราทำปลาร้ากันได้นะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันครับ วัตถุดิบของเราก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ อย่างแรกของเราก็เป็นซีอิ๊วขาวใช้เป็นของตราเด็กสมบูรณ์นะครับ สูตร1นะครับ จะทำให้สีของ น้ำปลาร้าเจของเราสวยนะครับ ใช้ปริมาณ 100 กรัมตามด้วย เต้าเจี้ยวครับอีก 100 กรัม แล้วก็ข้าวคั่วครับอีก 30 กรัม เมื่อเราเตรียมวัตถุดิบครบเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำเต้าเจี้ยวของเรานะครับ ลงไปใส่เครื่องปั่นนะครับ แล้วก็จะปั่นให้ละเอียดเลยครับ เมื่อเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งกระทะเตรียมไว้ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เทเต้าเจี้ยวที่เราปั่นไว้นะครับ ใส่กระทะลงไปได้เลยครับ เต้าเจี้ยวมันก็ยังติดในส่วนของโหลที่เราปั่นอยู่นะครับ แล้วก็ผสมน้ำสักเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็เทลงไปผสมกันได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นเราก็เริ่มติดแก๊สได้เลยครับ ก็จะใช้ระดับไฟเป็นระดับไฟอ่อนนะครับ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำของเรามันข้นและหนืดขึ้นนะครับ ตัดภาพมาอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็เริ่มใกล้ได้ที่แล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเคี่ยวต่ออีกสักเล็กน้อยครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ เพื่อนๆประมาณนี้เลย ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปครับ จากนั้นก็คนคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันได้ที่แล้วในขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติอีกสักเล็กน้อยครับ ด้วยน้ำตาลทรายอีก1ช้อนชานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ใส่ลงไปได้เลยน้ำตาลทราย1ช้อนชา จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น้ำตาลละลายแล้วก็คนไปอีกสักแป๊บหนึ่งให้เข้าที่นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ น้ำปลาร้าเจของเรานะครับ ก็ทำไม่ยากเลยนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดใครทานเจและอยากทานน้ำปลาร้านะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามกันดูได้นะครับ ในเมนูต่อไปเดี๋ยวผมก็จะนำน้ำปลาร้านี้ไปทำน้ำพริกเห็ดเจนะครับ เพื่อนๆก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้ครับ และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ